ตังมาทำอะไรอะวันนี
คุณยายอย่าไปบอกพ่อกับป๊าป๊านะว่าวันนี้ซังแอบหนีเที่ยวที่เซ็นทรัลเวิลด์งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นด้วยกันนะ
้
<laughs> เจเจฮะ ซังขอซื้อบัตร2ใบ ให้คุณยายกับซัง2ใบฮะ โอ้โห ข้างในใหญ่มากเลย ตอนนี้ซังอยู่ที่เพวันเดอร์มันคือสวนสนุกที่ซังอยากมาเที่ยวนานแล้ว มีลูกบอลโปรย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 เต็มไปหมดเลย และยังมีที่ให้ปีนปีนอีกด้วยนะ งั้นเดี๋ยวซังไปเล่นเลยนะ <laughs> น้องค่อยๆโอ้ย เดี๋ยวซังจะมุดอุโมงค์แล้วนะ โอ้ยมาช่วยซังด้วยสิ ซังเข้าไม่ได้โอ้ยไหลละไหลละ ว้าวสนุกที่สุด หายใจไม่ทัน ไม่เป็นไรซังยังสนุกอยู่ เดี๋ยวพวกเราไปเล่นที่อื่นกันดีกว่าฮะ สวัสดีฮะ อานิจิวะ บายบายเจเจ้ บายบายคุณยาย ซังมาอยู่ที่โซนเออร์เบินวาลาวตรงนี้มีโซนร้านนวดและร้านสปาเต็มไปหมดเลยพ่อกับป๊าป๊าลองมาตรงนี้ดูสิ ทำงานเหนื่อยๆก็อยากให้พ่อกับป๊าป๊าไว้ผ่อนคลาย เดี๋ยวซังต้องไปเรียนหนังสือและวาดรูปต้องไปเรียนร้องเรียนเต้นและซังจะไปเป็นสตาร์เหมือนพ่อกับป๊าป๊าด้วย ตอนนี้เลยฮะคุณยายโซน Little Wonder ซังกำลังวาดรูปครอบครัวอยู่ วาดพ่อกับป๊าป๊า วะ เติมสีดำวัดผมหน่อย แล้วเติมสีเสื้อนิดนึงนะ เราจะชอบแบบนี้มาแล้วมาแล้วคุณยายดูสิสวยไหม วันนี้ซังก็มาอยู่กันที่โรงเรียนสอนดนตรี Bangkok Music BMI กันฮะ
โซโซฟาฟามีมี เลโอเค
ว้าวฮ่าฮ่า
เดี๋ยวครูไปก่อนนะ
เอาคุณครูไปเลยเหรอ ฟาลาลา
มีเลเลโอ้
การแสดงและของฟังที่จะมอบให้กับพ่อพ่อกับป๊าป๊านะฟังขอเริ่มบรรเลงแล้วนะ ว้าว มาเรียนร้องแล้ว เดี๋ยวฟังไปเรียนเต้นกันต่อดีกว่าฮะเต้นกันเลย ฟังอยากเป็นเหมือนพ่อพ่อกับป๊าป๊าฟังเลยมาที่ Superstar Academy เพื่อมาซ้อมเต้นจะได้มีหน้ามีตาเหมือนพ่อพ่อกับป๊าป๊าไงล่ะงั้นฟังไปเต้นต่อแล้วนะ
ซัง ใครโทรมา
ฮะฮะฮัลโหล ฟังอยู่centralwOrld ฮะ ฮะได้เลยฮะป๊าป๊า ป๊าป๊าป๊าโทรมาตามแล้วเดี๋ยวตังต้องไปกินขนมแล้วนะ คุณยายมาเที่ยวเซ็นทรัลเวิลด์แบบฟังได้นะแล้วเราไว้พบกับตังใหม่นะฮะบ๊ายบายเดี๋ยวตังต้องรีบกลับแล้ว ฟังจะกลับจริงๆแล้วนะ <laughs> บ๊ายบาย กลับจริงๆแล้วนะ